บ่ทันกล้าเปิดออกมือขาวผ่องไว้
เออครับของ
เอาแม่ที่
เอาเดี๋ยวเปิดให้เอา
เลยเขาเลย
20ลงให้200
ได้เด่นเลยเลย
เนี่ย
เอาจับไปนะลองทับจับไปนะ
ไปสันบ่มีคนเห็น
จับให้แน่จับให้แน่
จับไปนะจับไปนะ
ลองจับไปได้นะ
โอ้อีพ่อกู
โอ้ย
เมียบ้าป่ะนี่
บ่เมียมาแล้ว
เท่าใดเนี่ย
สั่งบ่มีคนจับเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงเร็ว
เมียไว้ตายเฉยเนาะโอ้ลงเดียวแท้
เออ
วาย
อี
สีฟ้า
ชวน18
นั่น
เออ
มีคนจับเด้ได้200
ดีบ่
จะหางมัน
มือขาวพองกับของบักหน่อย มือขาวพองกับของบักหน่อย มือบักหน่อยมือบักหน่อย
ลองปีนี้ลองกี่ตัวเรื่อยๆ
เอาบังสุดท้ายเนี่ยเอา
ทานมันนี่บ้าง
เมื่อยแล้วยกผมนั้นก็ขึ้น
เมื่อกี้คิดโตไปเบื้องนั้น เมื่อกี้คิดโตอีกนะ
แชมป์แท้เขาเล่นเสมอแชมป์เอาเขาเม่นบ่ฮอดแท้เอา
เออ
อ่ะ
สู้เลยสู้เลย
มาลงที่ต้มเมืองก่อนนี่
มา20 บาทนี่20ขึ้นแล้ว
เอาเสมอของมหาในแชมป์เนี่ยเอาเขาเม่นบ่ฮอดแท้26เอา
ถ้าบ่ฮอดก็ลงให้อีกทีนึง
เออ
ปีของจ๊อบ
เอาเร็วๆฝนที่ตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวถามเนี่ยเม่นนี่ได้เป็นทหารน้ำเขาบ่นี่บ่ได้เป็นมันว่าสู่ทหารเขาบ่ได้เด้สู่ทหารเขาดีเด้น่ะ
ทหารปลายาง
ฮะโอ้ทหารลาบ
ตัวลงต้มถ่าเลยตัวได้แชมป์แท้
อันนั้นทหารต้มบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมดังขึ้นเลย
เห็นดี หางเบาเป็นสั้นละ
เอา24ลงให้ ไม่ต้องถึง26หรอก เอา24ลงให้ไม่ต้องหอด26หรอกเอา
ฝนจะตกครับพี่น้อง ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาเกาะติดกับบังไฟบังเล็กนะครับบัง ท่อ1 นิ้วนะครับผม จะคลองบังเปิด20เมื่อกี้ได้18ครับ บังแค่นี้ครับขึ้น26วินาทีนะครับผมขึ้นไปแล้ว
เขา20ถอยฮะ เรียนบ้างมึง20 จะบาทมึงบอกเขาไปวะ
เอา40
มีสี่เอาโอเค
เขาเล่นราคาเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่เนี่ย
20 20 บางแรกเขาได้น้อย บางแรกเขาได้16
เอา20คืนให้อีก200
เขาไปกันเล่นขึ้นนั่น
เจ้าก็เล่นลงอ่ะ
ก็คนอยากเล่นขึ้นไหม
มันก็เล่นลงวะบูธ
ก็เปิดขึ้นเนาะ
ของบางเขาเล่นขึ้นมันก็เล่นลงให้เขาอ่ะ
เอา ก็ขานอกกันดิมึงเป็นคนอยาก
มีคนอยาก
ทางกันนี่บ่
มีบ่มีคนอยากไปสวนเนี่ยบ่
โอ้ยบังแชมป์เก่าเขาดื้อ
อันใด
นี่แหละ
นี่นะ
แชมป์เก่าได้เนี่ย
เก้า24
20 บาท
นั่น
21ลงไง
เล่นขึ้นเลยเหรอ
ลงไง
เออ
21ลง
แม่ดูอ่ะ21เลย
อาจารย์ช่องเล่นลงไห้เนี่ย
ช่องตัวจะเฮ็ดอะไรซับซ้อนช่อง
อาจารย์ช่องเล่นลงไห้เนี่ย20ลงเนี่ย
จะเล่นขึ้นเล่นลง
เล่นตามคุยกันได้นะเม่นเนาะ เม่น
ของแชมป์เก่า
คนละ20 บาทเด้อเฮาน่ะ
แชมป์เก่าก็เล่นขึ้นเลย
อ๋อตัวได้มา40 บาทดิ โอเคป่ะดิ
นี่นะบางแชมป์บาง
23ถอย23ถอยมา
โอ้ย23ถอยเล่นเหมือนปี
แต่เซียนบังไฟครับ
เอาละครับเดี๋ยว
เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องมาแข่งกับเขาบ้างครับรอบบังไฟเล็กนะครับเซียนบังไฟน้อย นี่ครับ
เจ้าของมือจะให้เหรียญถอยเลย
20เกิน20เกิน
เอา20คืนให้อีก200เออ
เป็นตัวเจ้าของบังเลย
เอา20คืนให้200เออ
ทำตามกระแสกันไปครับผม ท่านกำลังเข้าสู่ช่องบักโกก Channel ครับวันนี้ก็มาสนุกสนานกับไทยบ้านนะครับผม
20ขึ้นกับมึงแบ่งกับมึง20 บาท ไม่20ลงร้อยหนึ่งคนละ
กำลังตกลงกันครับตอนนี้เหลือบังสุดท้ายแล้วครับ
เอา
บังนี้บังปิดจ็อบครับ
20คืนอีก
หลังจากเรามาถ่ายไม่ทันนะครับถ่ายทำไม่ทันมาจากฝนตกนะครับผม
ลงนะ
นี่ครับบรรยากาศครับมีน้ำฝนฝนตก
ได้แล้วแม่น
50 บาท
นะครับ
ขอ20คืน
งานไอ้โอ้20 40 บาท
นี่ครับเดี๋ยวพร้อมแล้วครับ
เอาจับเวลา
โอ้เอาอีกแล้ว สูตรนี้อีกแล้ว แหมสูตรนี้อีกแล้วครับเจอสูตรนี้อีกแล้ว
ยังไม่เห็นเลย
ยังเห็น
<laughs>
บอกแล้วบอกแม่นกูบอกมึงว่ากู
27ครับโอ้ได้27ครับผม
มั่นใจมึง บอกว่ากูมั่นใจ
<laughs>
ตาย
ปาด
27เลยอ่ะ
มันขึ้นไปมันเดินได้เด้ มันเดิน ได้มันบ่ทิ้งหัว
โอ้งามแฮงเว้ย
ฮะ กินเงินแล้ว มันก็ไปจวดขึ้นทั้งทึ่ง
788
ครับ
มาแม่
จบครับ
มาแล้วอี ไปกัน
โอ้
มาแล้วครับ เอาแล้วครับเจ้าเท่าแก่ทัวร์ครับ
788เลขแรกเลยวะ
เป็นยังไงมันนี่
22628
เขา
โอ้ยเขาจุดระเบิดสุดท้ายว่าหัน
เขากุมวะเขากุมวะ
แม่มีหอดเกี่ยว
บังไฟมาสูตรนี่นะกูเห็นของบักเล็กนะผู้นึง
แล้วก็ไม่เสียอีกแม่
มันแม้แต่
มันซึดแล้วมันล่อจังไว้ซึดขึ้นไปล่อจังไว้ซึดขึ้นไปเนี่ยพอแต่มันเข่าลำมันได้ตวดขึ้นไปวะเนี่ยพอทิ้งหัวเลยเว้ย ดันขึ้นอย่างเดียวเว้ย ดันขึ้นได้
ปิดงานมานี่
เอาไปเอามาได้กำไรอยู่60 บาทอยู่
เนี่ย
ได้บังแรกได้เป็นบังแรกเลย20 กว่าเลย
โอ้ขอบคุณครับ
เรา
อยู่แล้ว
แช่มแช่มแช่ม บอกแล้ว
ฉันว่าเกี่ยวเนี่ยบ่หอดเนี่ย
บ่เกี่ยวอยู่มันนี่มันจะดินมันนอนพ่วง
นอนมานอนเล่น
บ่บางแรกมันล่างบ่ได้
ใช่เจ๊เนาะมันบีบเล่นอยู่เท่านึงอ่ะเรื่องซึ่ง
แต่บางแรกล่างได้มันไปคากูบางนี้อีกเด้บางแรก แต่ว่ามันเสด็จมันแห้งหมด
บางแรกหัวปูเนาะ
บางแรกมันเสด็จมันกระตุ้นมันไปบ่ได้
ไปเก็บฐานเก็บฐาน
เก็บบัไดแล้ว
ฤดูกาลแล้ว
หมดฤดูกาลแล้วปีหน้าว่ากันไหมครับว่า
ปีหน้าโอ้ ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ เราก็คิดว่าจะมีอีกนะครับน่าจะมีอีกนะครับผม น่าจะมีมาอีกนะครับ
วันนี้รวมทั้งหมดแล้ว
สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามกันต่อนะครับว่าจะมีอะไรมาเสนออีกนะครับผมครับกับสวัสดีครับ